วัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอไปอยู่กับสลันคือเก่าครับ ช่วงบ่ายสิพาไปหมายใหม่ครับมาลุ้นเมืองว่าสิหมานบ่เนาะไป พอแล้วครับเฮ็ด เพิงขอกำครับ มันๆครับชุดแรก ออกช่วงซีนบ่ พูดดอกนี้ใส่กับสลัดเมื่อกี้ โอ้อยู่ต้นไม้เหมือนครับไป สลัดเด้าครับ หุ่นละทั้งหลังข้างหลังต้นไม้ข้างหลัง สิได้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับงามๆเนาะหุ่นครับ ต้นไม้ส่วนนี้ขึ้นตรงนี้เลย ครับดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งหวาย อันนี้ยังนั่น ได้ปะ ดอกงามๆครับ เหมือนขนมปังเนาะ สีสันครับ ไข่หลังเขียวครับ โอ้ยยุ่งหลายเนาะ เห็ดผึ่งเขากำครับ ดอกต้นๆคือ โอ้ดอกตุ้มกำลังออกเลยเนาะ ใจเย็นๆครับหาใจเย็นเพราะว่าดอกดำแห้ง สำนึกแนมบ่เห็นเลยครับ ดอกตูม
รสชาตินี่แซ่บแฮง อยู่ในใบตองบ่
พุ่นที่ข้างล่างนั่นดีหลายดอกเลยนะ
โอ้มันอยู่ในใบตองอีหลีเห็นบ่นี่
ต้องเคลียร์ออก
มีเคี่ยวกับบ่พอเด้ แซ่บคักเลย
นี่ดิ
มันดอกเดียวเลย
ออกอยังดีเป็นสันเลยครับ เนียนจังเลยนะ เราจะหาไปด้านหน้าครับ เสียงฝนมาเด้อลั่น ลิงจ๋อ พูดครับอยู่ทางหน้าครับลิงน้อย ลั่นทั้งต้นไม้เห็นวะแนมทั้งต้นไม้ลิง พูดทั้งต้นไม้เห็นนะ เดี๋ยวเขากำลังปีนเขาครับขึ้นเขา เห็ดผึ้งเขากำครับ ดอกข้างหน้าจะอะไรวะ ดอกตูมบ่ เฮ็ดหยังล่ะ บ่มา เพิ่งหวาย ครับ
ออกเลยเนาะ
เห็ดผึ้งเขากำ ออกเป็นหมูเลยภายในอยู่มันๆอยู่ครับ
เก็บเขากำ ผึ้งหวายจุ่มก็ยังมีอยู่ตัวนี้
เราเป็นพี่น้องกัน
ออกนำกันปะ
คุณครับด้านหน้า เบิ่งเลยครับ ดอกพอดีเลยมื้อนี้เมื่อวานยังหน่อยอยู่เข้ามามันพอดีดอกไง
ในซ้ำนี่เนาะ
แกงแซ่บคุณครับ อยู่ป้ายใหม่ซะละพี่ นี่ เห็นแล้วในป้ายใหม่นะครับ
โอ้ ออกเป็นหมู่เลย
อยู่ของสันครับ แอบ
คุณท่านถึงไปเห็น
มีลิงนี่ครับดึง เดี๋ยวเบิ่งลิงจ๋อกันมาอยู่ตรงนี้บ่ลิง ออกอยู่ข้างเลือบหินเลย เพิ่งไว้ปะ เพิ่งไว้เอาได้อยู่นี่ ขาใหญ่อยู่นะ โอ้โห
มือไงเงาไปดำๆเนาะ
คือมีห้างแล้วห้างหยังถึงครับ ถ้ามีหนึ่งก็ต้องมีสองอะไรครับพี่น้อง เห็นออกไปหมดครับ ปูหลายดอกเลยครับคุณ เห็นอยู่เนาะ อู้ทางหลังเขาดอกตุ้มไหม
เออ
ยางเตะหล่มด้วยดอกตุ้มครับ
ไป
นี่ ให้ผมเก็บก่อน มันเหยียบ <laughs> ดอกงามเนาะทางนี้ดอกไงดี
ดีค่ะ
เป็นเห็ดที่มีรสชาติหวานนิยมนำไปแกงหรือว่าผัดกะเพราก็แซ่บครับ ผัดสไตล์หอยลายก็แซ่บใส่โหระพาเนาะ เนื่องจากว่าเห็ดมีความหวาน
ดอกนี่
พุ่นละ
ดอกใหญ่คือสิงามค่ะ
แม่น
ดอกมันฟู
โอ้เอาอ้อมหมดเลยนะนั่น โฮมนี่ได้หลายดอกอยู่เด้อ ดอกขาวมันล่ะ ดอกเป็นเบี้ยวเห็นบ่
แม่น 100% นะละโงก
บ่
มันนิ่ม
เอาดอกน้อยมาเบิ่งผ่าเบิ่ง พอเห็ดละโงกสิบอกครูนะ เราทำหลัง
มันบ่มีหม่องออก มันแย่งกันออก นะถึงเนาะ เอาตัวนี้นะ ละโงกขาวเด้อ มันนุ่ม
ลมกินมาเลย โอเค 100% โอ้หลายดอกอยู่บุญโอ้ไข่เต็มเลยข้างหน้าบุญ ออกเป็นไข่เต็มบุญเลยพี่
กำลังเยอะ
กำลังโผล่
เป็นแถวเลย
แม่นครับ
อากาศมันร้อน
โอ้ มัน เอาแม่นแล้ว
อุ้ยหมดปวกนี่ เหมือนมีห้อยคนเขียว
ปวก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 ครับ <laughs> ดอกง่ายๆอันนี้มันบ่ล่ะดิ น่าจะแม่นเนาะนานว่าลีแล้ว บ่หลอดสายตา
ปวกตัวเลยถอยก่อน
มา มา หมดแล้วครับอันตรายแฮะ ปวกปวกปวกเอาพี่มาที่ตลาด
ไปทีละ แป๊บนึงปวกปวก
ดอกงามๆเลยครับนี่
เอามาดิล่ะในมือ
<laughs> ถือเย็นดีเลยหอมหอมไหม จะมีกลิ่นหอมพิเศษครับ หมานอยู่เด้อเนาะเฮาเนาะ อย่าเฝ้าไล่เด้อฝนก็ได้คึมๆตามดากมาอยู่เหมือนครับ
มันล่องสิลายเฮ็ดละโงกช่วงบ่าย
ละโงกขาว
งูขาวบ่ปาดอะ นิ่ม เห็นมือ
เอาดอกเคลียร์มันไข่ได้ยังลางละยังไปต้องหลายอยู่เด้ นั่นเห็นบ่ ขอมาก่อนครับ
มันเหยียบสันติ
ผมมักบรรยากาศเนี่ยครับ ธรรมชาติอลีโซนี่ เหมือนเฮามาอยู่ยุคหิน <laughs> เนาะ มีแต่หินตะกอนใหญ่ๆ คือถ้ำครับ เป็นถ้ำใหม่แล้วก็ยังมีเสือกพร้อมแม่น เห็ดเผิ้งกระเบ้าครับ ดอกตูม ครับ ต้นไม้โบราณ โซนนี้โบราณแฮง อู้ย หมู่หนึ่ง แต่มีเห็ดเผิ้งตองแดงอยู่นั่น เห็นบ่ครับคุณ แต่เฮามีเห็ดเผิ้งตองแดงไหม เห็ดเผิ้งตองเฮา เป็นหมู่เลย เห็ดเผิ้งตอง <laughs> คือบ้านเฮาเสยครับนี่ หมู่เฒ่าก็บ่เอาเด้อล่ะเด้อ คัดเอา เสียดายครับ เห็ดเฒ่า ออกตั้งแต่สุดพู้นแหละที่เฮามาเอาเนาะ
จะเบิ่งขาเบิ่ง เพราะว่าดอกบ่ธรรมดาเด้อ
เปื่อยถิ่มหมดเลยนี่
เห็ดเผิ้งตองแดงจ้ะ เดี๋ยวเอาอีกก็ ใหญ่ๆ เลย มันถึงดีต้องหายดีเนาะ
เผิ้งตองแดง
ปลานี่เขาออกดุ้งค่ะ
ลงล่างหมดแล้วครับ ได้ส่ำนี้ครับ
มันเฒ่า มันเหยียบมันบ่
เห็นแล้ว
คันบ่เฒ่าเนาะ เกือบเต็มกะตาด้วยกัน มาเบิ่งดีๆ ค่ะ โอ้ มันอยู่ในใบตองสิเด้อ พี่เลี้ยงเด้อ ชื่อมัน
นี่ครับ ออกจุ่มสิ
ออกเป็นจุ่มเลย ฝนตกลงมารอบนี้เฒ่าหมดเลยเด้อ
เสียดายไอ้เห็ดละโงกเนาะ อย่างน้อยก็ยังมีเห็ดเผิ้งตองแดงปลอบใจอะครับ <laughs> รางวัลปลอบใจ ดอกตูมครับ
นี่ค่ะ มาทันเนาะ อู้ ดอกแม่
ป๊าดครับแม่นเห็ดละโงกบ่ล่ะนั่น ย่านเป็นเห็ดละงาก พาเบิ่ง
แม่นหมู่อยู่หั่น
ดอกเป็นเบี้ยวเห็นบ่
แม่น 100% นะละโงก
บ่
มันนิ่ม
เอาดอกน้อยมาเบิ่ง พาเบิ่ง พอเห็ดละโงกสิบ่ออกคู่นะ เราทำแล้วไง
มันบ่มีหม่องออก มันแย่งกันออก นะถึงเนาะ เอาตัวนี้นะ ละโงกขาวเด้อ มันนุ่ม
ดมกลิ่นมาเลย โอเค 100%
โอ้ย หลาย
โอ้ย ไอ้ตัวกินควายตัวนี้ เลือกกันนะ
ขาว
ญาติผีดูดเลือดได้เมื่อกี้นะ
บ่
<laughs> ไอ้เหลือกกินควายนะครับ ตัวใหญ่ๆ เลย
เฒ่าหมดแม่นบ่อยู่ เอา
บ่ ไป โม่หมดแล้วเนาะ <laughs> คุณก็เห็ดละโงกคือกับคุณนั่นน่ะ เปื่อยหมดเลยนะ ผมว่าเสียดายแฮง เจ้าถิ่นขี่เข้ามาหาง่ายเลย พุ่น เห็นปะ เสียงมอเตอร์ไซค์ ได้บ่ โม่บ่
โม่ โม่
นี่ครับ เห็ดดอกใหญ่ๆ นี่เห็ดหยังอ่ะ เห็ดข้าวจี่บ่นั่น เห็นบ่ ดอกใหญ่คักเลยครับ ครับ จักหม่องใดเป็นหม่องใด มีแต่ถ้ำ มีแต่ก้อนหิน พุ้น เบิ่งคักนั่นคือเห็ดจูคูครับ
จูคู
ดอกงามพอแล้วอยู่
เขาย่างเหยียบกันบ่
สงสัยเด้อ
โอ้ บ่ได้แล้ว เอาตัวนั้นดีกว่า
นี่เป็นเห็ดที่หอมครับ นึ่งแซ่บด้วยซ้ำ เพราะว่ามันสิบ่แข็งคือเห็ดถ่านเด้ แต่บ่ได้เบิ่งคลิปบ่ยงสิฮู้จักดีครับ เห็ดจั่งซี้แถวบ้านบ่เหลือครับ บ่คู่กันด้วยซ้ำ เบิ่ง มาเบิ่งไกลๆในสลัดเนาะ กลับมาพี่น้องเบิ่งไกลๆนะ กับลักษณะที่เป็นจังซี่ครับ
ขาที่ใหญ่ๆ
ครับ
เวลาเฮานึ่งมันจะนุ่มค่ะ มันจะนิ่ม มันจะบ่แข็งผู้เฒ่ามาก จะมีกลิ่นหอมพิเศษของเขา
มันๆ ครับ
ละโงกเหลือง แต่หอมแหม ละโงกเหลืองบ่มีฝนจ้ะ ย่างเมิดมื้อได้ดอกเดียว เห็ดละโงกเหลือง
<laughs>
เอ้ย คือสิว่า อุ้ย อีหยังมันเป็นคู่แฝดบ่เนี่ย อีหยังคือมันเป็นจังซี่
จะได้เอาเห็ด อู้ ดอกงามแม่งครับ
เขากำสวยๆ เลยจ้า
ครับ สำหรับช่วงบ่ายนี่ก็ถือว่ายังมาอยู่เนาะสลัดเนาะ เฮาไปพ้อเห็ดละโงกครับ เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งเขากำ ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับ โซนที่เฮาอยู่นี่คือโซนที่เขาสู้รบกันนะครับ สมัยก่อนครับ เฮาอยู่ในสนามรบครับตอนนี้ ย่างก็ต้องระวังครับ เพราะว่าต้องย่างตามแถวผู้เฒ่าเพิ่นบอกครับ หม่องฮกอย่าเข้าไปครับ เพราะเขตอันตรายครับ บางเทื่ออยู่ข้างๆ หินก็จะมีพวก RPG นะครับ ระเบิดเก่าๆ ที่วางอยู่แถวๆ ในก้อนหินจังซี่ก็อันตรายครับ ก็หาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเกือบเต็มตาอยู่เนาะนะครับ กลับก่อนครับ ค่ำแล้ว ถ้าเป็นบางเรื่องสักไลค์ครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องลาซอน เป็นกำลังใจผมกับสาหร่ายนะมันด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันๆ นะ <laughs> มีแต่แนวรบครับด้านหลังนี่บ่ต้องห่วงเนาะ มาเห็ดแถวนี้ละ สุดยอด ไป